สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไป ตรงแถวๆ หาดไอเสาเอียง เสาเอียงนะครับ อยู่แถวๆหาดหาดเสาเอียง ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงทางเข้าแบบ เป็นทางหลุมดาวอังคาร ลองดูนะว่าสวยงามแค่ไหน นี่เราเข้าไปในซอย
อันเรื่อง ฟาง
อืมฟางให้วัวกินเนี่ย
บอก
ใช่
เลย
ช่วงหน้าแล้ง
เนี่ยเทียบเลย
ใช่เอาไปให้วัวกิน หน้าแล้งวัวจะกินฟาง หน้าฝนจะกินหญ้า นี่เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ครับ
เก็บไว้
รถ เมื่อกี้มีรถเก๋งออกมาคันหนึ่งอันนี้รถ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นี่ครับ
ก็นั่งกระดูกสี่นะ
นี่ไงก็ทางคุณไง ใช่
อันใส่อันที่ที่น้ำฟ้าอันนี้
ใช่ อันนี้มีมี
คุณมาถึงแล้ว
น้ำส้มสี
มันมีมันมีเขาเรียกว่าไอ้ โดม อันนี้รูปช้างโดมรูปช้าง อ๋อมีนักท่องเที่ยวอยู่ครับอันนี้ นักท่องเที่ยวมาอยู่คนเดียว โอ้เนี่ยมีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ โอเคได้ไหน
เนี่ย
นี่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 ก็ได้ อืมเห็นไหมครับ มีรูปช้างด้วยช้าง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 ไหมครับ ช้างลอย สวยงามครับ หาดเสาเอียงเรามาถึงแล้วครับนี่ครับมีรูปช้าง
นี่คือน้ำซอกซื้อนี่
เนี่ยชายเลนไปนี่เลย
ตอนนี้น้ำใส่อันนี้น้ำคุณ นั่นมันคือบ่รวมผสมกันเลยค่ะ ฮะ คือบ่รวมผสม
อันนี้ตรงหาดหาดเสาเอียงนะครับอันนี้เรามาถึงแล้วนี่ก็จะมีจุดถ่ายรูป มีอะไรให้นักท่องเที่ยวมาอยู่ครับ โอเคครับ หาดเสาเอียงครับ หาดเสาเอียง โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะครับ เรามาถึงแล้วครับหาดเสาเอียง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนอาคารกันนะ นี่เป็นด้านบนอาคารนะครับ นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวตอนนี้เขาจะมาเล่นบอลลูนช้างกัน อันนี้ก็จะมีที่นั่งเล่น เดี๋ยวหาเดินมา เสาเอียงครับ ส้มตำ เบียร์จะกิน นี่บอลลูน เอาช้างมานี่ นี่เราขับรถเข้าไปตรงอีกมุมนึงนะครับ เผื่อมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ตลาดตื่นแล้วปะ
รถมันจอดเหรอโแวนเหมือนกันลัก
อันนี้อันนี้อีกมุมนะครับอันนี้ มีรอยรถมาเดี๋ยวเรา ลองขับรถไปดูนะครับว่ามีอะไร ถ่ายรูปสวยๆหรือเปล่า สวยนะเสาเอียง นี่ครับ ไปแล้วครับทาราตื่นแล้วครับ นี่สุดทะเล สุดทะเล เราขับรถมาทะเลครับ นี่เราขับรถเข้ามาตรงมุมนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเสาเอียงเห็นไหมครับ นี่เราขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่ก็จะมีมุมกว้างๆถ่ายรูป นี้ทะเลตรง ตรงนี้ดำนะครับ วิดีโอชัดมากเลย อันนี้เรากำลังขับรถกลับแล้วครับ กลับไปตรงที่เราถ่ายรูปกัน หาดเสาเอียง